ครับสบายไม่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 หนาวนะครับ เย็นเย็นเฉยๆครับ อีกห้าร้อยเมตรการจราจรหนาแน่นครับ ทำไมไม่บอกอีกห้าร้อยเมตรถึงโค้งอะไรเงี้ย ต้องเอียงนิดนึงว่ะ ยางเหมือนจะเอาไม่อยู่ แซงดีกว่า อืมเย็นครับสบายครับโอ้สดชื่นจริงๆน้องยังไม่มากันเลยครับโอ้ข้างหน้าถนนใหม่ จัดไป โอ้โหถนนใหม่ว่ะ อย่างนี้สิครับหมดปอกเลยครับ เล่นเลยครับ มันเลยครับทีนี้ รอน้องด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอน้องตรงนี้ก่อน จะรอกัน สวนพฤกษศาสตร์อีกสามโลครับ เรารอน้องนิดนึง ทางลงนี่น่ากลัวมากครับ โอเค มากันยัง มาแล้วโอเค ไปเราแซงรวดเลย ฝรั่งครับฝรั่ง มา โค้งน่าเล่นมากครับ เดี๋ยวรอคันนี้ไปกัน ถนนใหม่ด้วยอ่ะ โค้งน่าเล่นมากครับ จัดไปโอ้โหรอรถไปกัน แซงสามคันหน้านี้ได้โล่งเลยครับ โค้งเยอะครับโอ้ยหมวก ระวังช้างครับ โอเค รอน้องแป๊บนึง เนี่ยนะ ขี่ชิวๆไปก่อนแล้วกันครับ มากันยัง มากันครบแล้วไปต่อครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องกันนะครับข้างหลัง โอเคระวังรถ ชิดซ้ายกันนิดนึง ถนนใหม่ก็โอเคแล้วครับ สบายใจไม่ค่อยลื่นละ โอเค มอนมอน นี่ครับธรรมชาตินี่หายากนะครับแบบนี้ เราจะบิดแซงไปแล้วครับไม่รอแล้วครับ ไม่ใช่ไม่รอน้องนะครับไม่รอรถเก๋งแล้วครับผม ขอ เข้าโค้งแป๊บนึง โอ้โหเฮ้ย <laughs> รถสามล้อเข้าโค้ง โหดแท้ละ เดี๋ยวรอน้องกัน โอ้ พี เอ็ม ครับ มากันละ ถนนใหม่หมดไปแล้วครับกลายเป็นถนนเก่าแล้วครับ นี่ก็แก๊งโอ้โหมากันเบนารีครับกับดูคติ ลงเดินกันมันเลยทีเดียว ดูกล้องก่อน ยังได้ครับ หลุม เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม เขาบอกลดความเร็วครับไปเลยครับซัดโค้งนะ ล้อเล่นครับ น้องมาละ น้องมาใกล้เราก็ไปต่อได้ครับไปละ เฮ้ยนี่เจอแก๊งครับบีบแตรทักทายกันครับ นี่ครับ โอ้โหซัดโค้งไปเลยครับผมไปละ ติดรถยนต์แป๊บนึง อืม เออสดชื่นครับ อากาศดีโอ้เย็นแล้วยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ ตอนนี้ธรรมชาติมาเต็มครับ ป่าเขาลำเนาไพรโอ้โห น้องมากันละครบครบทุกคนครับ ให้รถปล่อยให้แซงเลยครับสงสัยจะกดดันครับโดนโดนจี้ตูดมาเยอะ ไม่ไหวแล้วครับโอเคเราไปเลย ซิ่งแล้วครับรถยนต์ คือขับบนเขาก็ลำบากเงี้ยครับติดตูดคันนู้นคันนี้อะไรเงี้ยเบนซ์ครับผม นี่ เอ็ม ที ครับผม ไปแล้วครับวันนี้เราแซงแล้ว อ่ะ ไป จัดไป อืดเลยครับตอนนี้ เราจะขอเล่นโค้งนิดนึงครับเดี๋ยวไปรอน้องข้างหน้า รถนี่ก็อืดเหลือเกิน มากันยัง มาละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปรอข้างหน้านะครับน้องๆ พี่นานๆมาที ไม่ได้จับมอไซค์เลย ขอเอาสักโค้งคงไม่ใช่โค้งในตำนานนะโอ้โหซ้ายมือนี่กิ้งล่วงนี่บรรลัยเลยครับระวังรถเบียดครับ อ่ะไป บางทีรถยนต์ไม่ดูหลังครับเดี๋ยวมันจะเบียดเราตกเขาแล้วยุ่งเลยครับ จะแซงกันนะไม่ใช่ Z แปดร้อยนะบิด นี่หมุนหมดปอกแล้วเนี่ย ไฟเครื่องนี่ก็โชว์จัง <laughs> กำลังจะบอกว่าขากลับมึงเข็นนะอะไรเงี้ยล้อเล่นนะครับผม โอ้ มากันยัง มากันละ ถ้าแซงคันหน้านะนี่สนุกครับ แป๊บหนึ่งครับแซงมาสด้าสามมันครับมาสด้าครับผม เข็นเข็นเข็นขึ้นไป ขอแซงหน่อยเออ อืดจังเลยวะ เวฟรุ่นดึกดำบรรพ์ครับผม จะแซงได้ไหมเนี่ย อืดอุ้ยขอแซงหน่อย ไปแล้วอืด มันอืดจริงๆครับ หมดปอกแล้วนะครับวิ่งขึ้นแค่นี้เอง มาละแซงคันนี้ได้ละ ที่เหลือไม่ยากแล้วครับ ไปแล้วครับ มาสด้าสามครับเรียบร้อย เราจะได้เป็นไทยแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยแซงทันไหมเนี่ยเอาทีอย่างนี้เร่งแล้วครับ ไปแล้วหมดปอกครับพี่น้อง ซิ่งครับซิ่ง โอ้โหมันมากครับผม ฟรีล้อนิดนึงครับ วอร์มยางกัน น้องๆหายไปไหนกันครับ หายไปหมดแล้ว ม่อนแจ่มเฮ้ยเดี๋ยวขวานี่เราถึงแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยถึงแล้วเหรอม่อนแจ่มใช่เหรอเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ถึงแล้วนี่โอเค เดี๋ยวเรากดตังค์ก่อนครับ หาตู้ เอ ที เอ็ม แป๊บหนึ่ง โหเย็นสบายครับอากาศดีมากเลยอะ เดี๋ยวนะ ตรงไปก่อนตามมาก่อนตามมาก่อน ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไหนวะ โอ้โห อากาศดีมากครับ ตู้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 มันอยู่หน้าเซเว่นแน่ครับ โอเค ควันอะไรวะ กดตังค์ครับพี่น้อง อ้าย เอาไม่ใช่โจรโอ้โหหนัก กี่ทีครับโอ้แม่สาวน้อย โอ้ย กดตังค์กันครับ บัตรอยู่ไหนนะเอาชิบหายไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทเอามีอยู่สองร้อย สวยแล้วครับบัตร เอ ที เอ็ม ไม่นะ อยู่ไหนวะ เจอแล้วโอเคครับ จะหัวจะชนนี่ไหมเนี่ย ไม่ใช่โจรนะครับ ครบคนใช่ไหม มาครบ โอเค ขอเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นิดนึงครับ อืม ตรงไปนี่มันมีที่เล่นโค้งแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนแบตนิดนึงครับ โอเค